สวัสดีครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ครับผมแอดบอลดีไซเนอร์พลัดถิ่นจากโอซาก้านะครับ ช่องเจปังเจแปนตอนนี้อยู่ที่งานไทย Festival โอซาก้า สองพันยี่สิบสาม นะฮะ ไทย Festival หรือไทยเฟสกันเรียกย่อๆนะฮะ ก็คืองาน เออเขาเรียกว่างานงาน งานอีเวนต์สไตล์ไทยๆนะครับผม ซึ่งจะมีการขายอาหารไทยนะ แล้วก็จะมีกิจกรรมเวทีสไตล์ไทยๆจัดกันนะฮะ ก็มีทุกปีนะ เออ จัดกันที่ทุกปีเลย คราวก่อนจัดแถวนัมบะนะครับ ปีนี้มาจัดแถวเคียวบาชิใกล้ๆกับสระโอซาก้าแทนนะฮะ ตอนนี้ผมก็อยู่ในงานแล้วเนาะ ทางเข้างานอยู่ตรงนู้น ซุ้มแดงๆ ไกลๆตรงนู้นเห็นไหม อ่า ค่าเข้างานเนี่ยห้าร้อยเยนครับผม ก็ประมาณ เอ่อ ร้อย ร้อยห้าสิบบาทโดยประมาณนะ เออ ซึ่ง ตอนนี้เนี่ยผมเพิ่งเข้ามานะฮะ แล้วผมก็ยังไม่ได้กินข้าวเช้าด้วย แล้วก็คนค่อนข้างจะเยอะทีเดียวนะ ก็อยากรู้เหมือนกันว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างนะ จริงๆผมก็เล็งๆอยู่นะ แบบว่าอย่างเนี่ยข้าวมันไก่คุณดูดิ อย่างร้านเนี้ยเนี่ยเขาขายมีข้าวมันไก่เห็นว่ามีข้าวกะเพราต้มยำกุ้งราเมงด้วยนะ เออ อ่า ไก่ย่างก็มีนะ ซึ่งแบบก็ ก็ ก็เข้าท่าดีนะ แต่คิวค่อนข้างที่จะยาวอยู่นะ เดี๋ยวพาเดินดูรอบๆก่อนว่ามีอะไรบ้างนะ นี่ อ่ะ ตรงนั้นก็จะมีขนมไทยด้วยนะ มีข้าวเหนียวมะม่วง มีขนมครกนะฮะ หมูกระทะ อยู่ร้านนี้ หมูกระทะเหรอวะ หมูกระทะนี่ นี่อยู่ไอ้ร้านขายของหวานด้วยนะ เออ มีร้านอื่นก็ดีเหมือนกันนะ แต่ว่าแบบทุกร้านก็จะมีข้าวมันไก่นะคุณ แต่ว่าคิวยาวอยู่ร้านเดียวเอง ไม่รู้เป็นไงนะฮะ อ่ะ มาดูทางนู้นบ้าง มีเครื่องดื่มนะ มีเบียร์ มีอะไรต่างๆ ครบถ้วนนะ เบียร์ช้างก็มีเห็นป่ะนะ ก็ โห คือเห็นร้านไหนก็น่ากินไปหมดเลยอะ แต่ผมกินหมดน่าจะไม่ไหวนะ ก็เดี๋ยวต้องเดินดูก่อน ดูไปด้วยกันนี่แหละนะ อ่า ฝันสับปะรดนี่บางร้านนี่คือคุ้นๆเหมือนปีที่แล้วผมก็เคยเคยอุดหนุนเขาอยู่นะ เออ แล้วกะเพราหมูกรอบ ไอ้เชี่ยมันก็ต้องตำแล้วบอกว่าร้านนี้ เฮ้ยร้านนี้มันต้องมันต้องซัดแล้วแหละ เออ โอเค ฝันสับปะรดนะฮะ เราเล็งไว้ก่อนละ อ่า บ้าน บ้านริมป่า อ่า นี่ชื่อร้านบ้านริมป่า มีข้าวมันไก่ กะเพราก็มีเหมือนกันนะฮะ ผัดไทย ลาบไก่ คิวยาวเหมือนกันนะ อ่ะ นอกจากอาหารเนี่ย ฝั่งนี้ก็จะมีร้าน เอ่อ เกี่ยวกับการโอนเงินกับกับไทย มี มี เอ่อ บี แอล Drama โอ้ อ๋อ โปรโมทซีรีส์ไทยถึงนี่เลยนะฮะ ซีรีส์วายของไทยนี่โด่งดังมากนะคุณ แบบญี่ปุ่นสนใจกันเบิ่มๆนะ คนเยอะมากวันนี้คุณดูดิ คือ คืองานเนี่ยเขาจัดเอ่อเสาร์อาทิตย์ที่ สิบสาม สิบสี่ พฤษภาคมนะคุณ แล้วก็ วันนี้เนี่ยผมมาวันที่ สิบสาม มาตอนกลางวันเลยนะฮะ เพราะว่าบ่ายๆเนี่ยกลัวฝนตก อืม ตรงนี้อะไรเนี่ย barbecue chicken ไก่ย่าง ไก่ย่างกับผัดไทยนะตรงนี้ มีคอหมูย่างไหมวะ <laughs> เออ ไก่ย่างเยอะนะ ผมว่าไก่ย่างก็น่าตำ เอ่อ หมูกรอบไก่ย่างอะไรเงี้ยน่าสนใจนะ แล้วก็ตรงนี้นะครับเป็นโต๊ะ โต๊ะยืนกินนะ เออ เพราะว่ารู้สึกรอบนี้เขาจะไม่ให้นั่งกินนะ เพื่อ เพื่อไม่ให้คนนั่งแช่ เพราะคราวที่แล้วอ่ะ ไม่แน่ใจเหมือนกันใครจำได้เปล่าคลิปที่ไอ้ไลฟ์ที่ถ่ายกัน ก็คือมันมีที่นั่งนั่นแหละ แต่ว่าแบบโอ้โหนั่งกันเต็มอ่ะ เออ ไม่ลุกกันง่ายๆนะ อ่ะทีนี้นอกจากอาหารมีอะไรขายบ้างใช่ไหมคุณก็ตรงนี้มันมีเสื้อผ้านะฮะ มีเสื้อผ้าขายด้วย มีเวียดเจ็ตก็คือไอไออะไรนะ เครื่องบิน ตั๋วเครื่องบินนะฮะ สนามบินอะไรเงี้ยก็มาโปรโมทไอสายการบินสายการบินขอโทษ นะ แล้วก็ขายนี่อาหารไทยที่เป็นแบบสำเร็จรูปนะ ก็มี ตอนนั้นก็มีผลไม้ด้วยนี่ ผลไม้ไทยนะฮะ เนี่ยอันนี้ก็อารมณ์แบบว่า World Bazaar ตลาดนัดนะ ตลาดสไตล์ตลาดนัดหน่อย ของชำร่วยกระป๋องกระเป๋าเสื้อผ้าแบบ ไทยๆนะ เนี่ยไอ้เสื้อยืดลายที่แบบว่า <laughs> ลายที่แบบ <laughs> unique หน่อยๆเนี่ยโหสไตล์ไทยชัดๆเลยนะ เนี่ยสายการบินเอยอะไรเอยก็อยู่ตรงนี้นะ โอ้ เรียกว่าคราวนี้เนี่ยถ้าเทียบกับงานปีที่แล้วเนี่ยถือว่าพื้นที่ค่อนข้างกว้างขวางกว่านะครับ เพราะว่าจัดตรงลานข้างสถานีเคียวบาชิเลย area ถือว่ากว้างขวางมาก คนไม่แออัดเท่าไหร่เพราะคราวก่อนมันเป็นจัดเป็นลานกิจกรรมตรง เหมือนกับเป็นลานลานในฮอลล์แห่งหนึ่งนะฮะ ใกล้ๆกับนัมบะ ซึ่งมันก็พื้นที่มันจำกัดแต่คุณมันเป็นประมาณว่าเป็นลานที่แบบ เอ่อลานเหมือนระเบียงอ่ะเออมันก็เลยจะเล็กหน่อยนะครับ แต่ของอันเนี้ยที่ค่อนข้างกว้างเลยนะ อ่ะแล้วเดี๋ยวไปดูตรงนั้นหน่อยคือในงานเนี่ยมันจะมีเวทีด้วยนะคุณเวทีกิจกรรมต่างๆนะจะไปดูกันซิว่าเป็นไง ซื้อเสร็จ อ๋อ อ๋อตรงนี้เป็นโต๊ะ area โต๊ะสำหรับแขก แขกเรือที่มาแบบว่าแบบว่า ผู้ ผู้ทรงคุณวุฒิอะไรอย่างงี้ นะ ตรงนี้ก็มีอารมณ์เหมือนข้าวแกง นิดนึง เอ่ออ่ะทางนู้นเป็นเวทีครับเวทีว่าตอนนี้ มวยพอดีครับ แป๊บนึงนะ เสร็จเสร็จ อ่ะมุมนี้เราน่าจะพอเห็นเขาต่อยกันนิดหน่อยเห็นไหมตรงนู้น
綺麗なキックは
คือตรงเนี้ยข้างไอ้เต็นท์ข้างหน้าเนี่ยเขาทำเป็นที่ให้แบบว่าคนนั่งดูกันได้ไง เออมีเต็นท์แต่ว่าพอมาถ่ายจากมุมตรงนี้เราอาจจะเห็นเห็นน้อยนิดนึงเห็นป่ะ แต่ตรงนู้นเราก็จะพอเห็นเห็นเห็นบ้างเล็กเล็กน้อยเห็นไหม พอเห็นได้เห็นไหมเออ แต่ผมไม่ไม่ฝ่าไปตรงนั้นแล้วกันเนาะเออ
だいいちラウンド終了。
มวยไทยคนญี่ปุ่นก็ชอบกันเยอะนะอืม
疲れた言うてますけど、時間の制限上、休憩は手短にお願いします。
อ้าวจบพอดี จบพอดีว่านะ
もうね、もう年よんじゅっさいになったんですよ。
ช่วงพักเวทีพอดีครับ
陽性は
นะ
にじゅう
อืม
なな。
โอเคอ่ะ มาตรงนี้ก็ ตรงนี้ก็เป็นบูธอื่นๆแล้วก็มีห้องน้ำด้วยนะฮะมีห้องน้ำตรงนู้น นะครับแล้วก็จะมีมุมแบบว่าให้ถ่ายรูปกับไอ้เนี่ยแบบป้ายตุ๊กๆเนี้ย จริงเขา ไอ้รถตุ๊กๆมันเอามาวางไม่ได้ยากนะเว้ยแต่แม่งเป็น standee เฉยๆนะก็ ก็มีความง่ายๆนิดนึงนะฮะ ส่วนตรงนี้เป็นห้องน้ำเนี่ยเป็นห้องน้ำสาธารณะ มีก็เข้าได้เหมือนกันเที่ยวง่ายครับดูแล้วเที่ยวง่ายพอสมควรเลยนะ อืม นะก็ อ่าใครที่ อยู่ในโอซาก้าอยู่ในคันไซเนี่ยก็น่าจะมาแล้วก็น่าจะ enjoy กันได้เนาะ เออมันจะเป็น feel ประมาณนี้แหละ แต่ว่าวันนี้เนี่ยเอ่อฟ้ามันจะครึ้มนิดนึงนะครับเพราะว่าเดี๋ยวบ่ายเหมือนฝนจะตก ซึ่งก็ไม่รู้จะเป็นไงเหมือนกันนะผมก็เลยมาตั้งแต่เที่ยงนะ อืม ก็เดี๋ยว ก่อนที่อากาศจะเปลี่ยนไปกว่านี้เดี๋ยวผม มาตะเวนดูแล้วกินดีกว่านะฮะที่ผมไม่ได้กินข้าวเช้าเลยมาเพื่อมากินไอ้นี่โดยเฉพาะเลยนะเว้ย เออเดี๋ยวมารอดูกันว่า จะกินอะไรแล้วเดี๋ยวไว้ผมถ่ายรูปเป็นภาพนิ่งไว้ลงเพจทีหลังนะฮะ เออ นี่ นี่แหละประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราเดินกลับไปตรงแถวๆทางเข้างานก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปจบคลิปตรงนั้นกันนะฮะ นี่ก็พามาดูสั้นๆนะว่างานไทยเฟสโอซาก้าปีนี้เป็นยังไงนะ ถามว่ามีอะไรแตกต่างจากคราวก่อนไหมผมว่าไม่ไม่แตกต่างกันมากนัก แต่ผมว่า area เนี้ยมันกว้างกว่านะกว้างกว่าคราวที่แล้วพอสมควรเลยซึ่งโอเค นะคือคราวที่แล้วผมรู้สึกว่ามันแคบไปนิดนึง แคบไปนิดนึงแล้วมันมัน มันเหมือนมันแออัดมันเบียดกันมากอะนะ แต่วันนี้ดูแบบว่าเออเห็นป่ะที่มันก็แบบเออสบายนิดนึงอะไรเงี้ยถือว่าโอเคเลย นะครับ ข้าวซอยก็น่ากินนะแต่ข้าวซอยผมก็มีร้านอาหารไทยประจำที่ ที่กินได้อยู่แล้วเออ อยากหาของกินที่ไม่ได้กินบ่อยๆมากกว่านะอืม อ่ะ เดี๋ยวเราไป ไปปิดคลิปกันตรงนู้นดีกว่านะ เออ เออจริงๆมุมนู้นนะมีขายอะไรนะเหมือนน่าจะเป็น ผลไม้แห้งวะ ใช่ไหมใช่ใช่ผลไม้แห้งแพงมากนะเว้ย
ということで、
เออ แล้วตัวเลขที่เห็นเนี่ยไม่ใช่ไอ้นี่นะเว้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ราคานะเว้ย ตัวเลขที่เห็นนั่นคือกรัมนะเว้ย น้ำหนัก น้ำหนักนะฮะ แล้วตรงนี้ก็จะมีป้ายเขียนไว้ว่า อ่า ร้อยกรัม เจ็ดร้อยเยน อะไรเงี้ย ไอ้ที่เขียนว่าหนึ่งร้อยเนี่ยก็คือหนึ่งร้อยกรัมเนี่ย คุณก็อาจจะหกร้อย เจ็ดร้อยเยน อะไรเงี้ย ถ้าคุณไปแบบว่า เอ้ย นึกว่าร้อยเยนนะ หยิบสักสิบซองอะไรเงี้ย คุณมึงโดน มึงโดนอ่ะ มึงโดนเป็นพันอ่ะ นะฮะ ก็ <laughs> ก็ลองดูครับ ลองดูแต่ผลไม้แห้งผมชอบนะ เออ เดี๋ยวดูก่อนว่าอาจจะไปกินนิดหน่อย อันไหนที่แบบว่าหาซื้อในซุปเปอร์ได้ยากประมาณนั้นละกันนะ อืม ถ้าว่าไปวันนี้ผมมาคนเดียวนะ แต่ว่าผมยังไม่เจอคนรู้จักเลย ก็ไม่เป็นไรนะ อืม Clean Station Clean Station ที่ตั้งโต๊ะกินมีค่อนข้างเยอะนะเนี่ย มันไม่มีแค่ตรงนู้นนะคุณ มันนั่งพื้นตรงนี้ก็ได้เห็นป่ะ แล้วก็เนี่ยโต๊ะตรงนี้ก็พอมี ก็อาจจะพอพอไหวนะ พอไหวอยู่นะ เนี่ย ตรงนั้นนี่นั่นคือทางเข้าเห็นไหมคุณ แล้วก็นอกทางเข้าอ่ะ คุณจะเห็นว่ามันเป็นเหมือนมันกั้นฉากขาวๆอยู่ ก็คือลานรอบๆนี้จริงๆคือเขาจะปรับเป็นเหมือนกับว่า เป็นทั้งลานกิจกรรม ลานขายของกินนะฮะ ในรอบๆนี้ ซึ่งเห็นว่าจะเปิดประมาณกลางปีนี้ ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นไง อาจจะ work ก็ได้นะ ถ้าแม่งมีเนื้อย่างขายผมจะสนใจมากเว้ย เออ โอเค ผมว่าประมาณนี้แล้วกันเนาะ สำหรับไทยเฟส โอซาก้า สองพันยี่สิบสาม นะ เดี๋ยวผมไป ลองดูว่ากินอะไรได้บ้าง เดินมองดูคร่าวๆกันเฉยๆนะฮะว่า รอบๆงานเนี่ยเป็นประมาณนี้นะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูว่าของกินที่รอเราอยู่คืออะไรนะ โอเคครับผม ขอบคุณทุกท่านมากที่รับชมกันนะฮะ แล้ว เอ่อ มีอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์กันไว้ได้ แล้วก็ติดตามกับเจปังเจแปนได้ใหม่นะฮะ ไลฟ์ทุกวันศุกร์นะครับผม แล้วก็เอ่อมีไลฟ์สมาชิกวันอาทิตย์ด้วยนะฮะ ก็ คลิกรายละเอียดดูตรงจอยได้ ขอบคุณมากครับผม งั้นวันนี้ไปหม่ำละ บ๊ายบายจ้า